วันนี้กลุ่มอาชีวะพิทักษ์สถาบันร่วมกับกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันได้มีการนัดรวมตัวกันที่บริเวณแยกบางกระแก้วเขตจอมทองกรุงเทพมหานครในเวลา 16 นาฬิกาก่อนเริ่มกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติระลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 โดยเคลื่อนขบวนจากแยกบางกระแก้วมุ่งหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 1 ทั้งนี้ในระหว่างทางกลุ่มมวลชนเคลื่อนขบวนถึงแยกวงเวียนใหญ่และได้เข้าไปกราบสักการะอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินซึ่งบรรยากาศตลอดการทำกิจกรรมสภาพอากาศมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคกับกลุ่มมวลชนแต่อย่างใดขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลราชวังรวมถึงเจ้าหน้าที่เทศกิจจากกรุงเทพมหานครได้มาคอยอำนวยความสะดวกและดูแลความเรียบร้อยเรื่องการจราจรที่บริเวณสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือสะพานพุทธและบริเวณด้านหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 1 ด้วยโดยสภาพการจราจรยังคงสามารถเคลื่อนตัวได้ตามปกติไม่ได้มีการปิดการจราจรแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามกิจกรรมในวันนี้หลังจากที่กลุ่มมวลชนเคลื่อนขบวนถึงหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 1 และร่วมกันเคารพธงชาติรวมถึงสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 1 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วในเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมาก่อนจะประกาศยุติการชุมนุมอุไรวรรณ กลิ่นหอมรายงาน